โย่ <laughs> อันนี้คือคลิปของวันนี้นะครับ <coughs> วันนี้จะพูดเกี่ยวกับอะไรดีอะ เรื่องการช่วยเหลือแล้วกัน กับการเป็นตัวของตัวเอง ก็คือการช่วยเหลือฮะ <coughs> เราช่วยคนอื่นได้ไหม เราช่วยได้นะ แต่ว่าการช่วยเหลือคนอะเราจะต้องดูด้วยว่าเราอะมีพอที่จะให้เขาหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าไปช่วยเหลือแล้วแบบ เราอะ ยังขาดอยู่ไปช่วยเหลือเขาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเนี่ยเพิ่งเจอมากับตัวเลยฮะ อันนี้เป็นเรื่องเล่าของแม่เราอะ พอแม่เราเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับ ยังไงเดี๋ยวขายอาหารเสริมแล้วกันอะ ก็คือมีคนหนึ่งอะ เราก็ เอาเขาเข้ามาช่วยงานใช่ไหม ทำงานกับแม่ แล้วคือเขาก็ช่วยหลายอันเหมือนกัน แล้วเราก็ช่วยเขามากเหมือนกัน แล้วอยู่วันนี้แม่เล่าให้ฟังว่าอยู่ดีเขาก็ถามแล้วว่าที่พี่ช่วยไปพี่ได้อะไรมั่ง เพราะว่าเราก็ช่วยเขาก่อน แต่ว่าเราอะไม่ได้เอาการที่เราช่วยไว้มาสำนึกบุญคุณอะ เพราะว่า <laughs> อย่างที่บอกครับเนี่ยกับแม่เนี่ย ก็เริ่มเหมือนกันตรงที่ว่าเราไม่คิดถึงเรื่องเก่าๆอะ คือช่วยก็คือช่วย ช่วยด้วยใจจริงอะ <coughs> แต่คือพอสุดท้ายอะ คนที่เราช่วยอะ เขาก็จะเห็นว่าเขาก็ช่วยมากเหมือนกัน แล้วเขาก็จะทวงบุญคุณเราแบบว่า เอ้ย ที่ฉันช่วยไปฉันได้อะไร ก็นั่นแหละ ก็สังคมอะฮะ บางทีมันก็เป็นอย่างนั้นอะเนาะ เราต้องช่วยเหลือคนอื่นแล้วเราจะต้องได้รับผลตอบแทนตรงนั้นเลย ไม่ใช่ว่า เออ เราจะ รอไม่ได้ <laughs> หรือว่า เราจะไม่เอาผลตอบแทนข้างหน้าประมาณนั้น เพราะยังไงก็ตามอะฮะ บางทีกฎของสังคมมันก็แปลกๆเหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นนะเนาะ เราอยากได้ อะไรที่มันเป็นอิสระเสรี ยกเว้นการถูกกดขี่ ยกเว้นการในนี่ แต่สุดท้ายพอมีคนเห็นต่างหรือว่าอะไรอะฮะ ก็เรา <laughs> พวกเราก็จะพยายามลุมประนามหยามเหยียด <laughs> พูดง่ายๆก็คือพอมองแล้วอะ บางอย่างมันก็ไม่ได้แตกต่างจากคนที่เคยทำกับเราเลยฮะ เราบอกเราไม่ชอบคนแบบนั้น แต่เราทุกคนก็ทำแบบคนแบบนั้นนะ เพราะอย่างที่บอกคนสมัยนี้รู้สึกว่าจะ <laughs> ความคิดเปลี่ยนไปเยอะนะ อย่างเช่นเรื่องเล็กน้อยๆอะ อย่าง YouTube ก็ได้ YouTube มันมีปุ่ม2ปุ่มนะฮะ ปุ่มไลค์กับปุ่ม dislike แล้วซึ่งเนี่ยแอบไปอ่านคอมเมนต์ของคนบางคน <laughs> อันนี้ตลก อันนี้ตลก ตลกเพราะอะไร เพราะว่าแบบเรามานั่งคิดว่ามันใช่อะ ก็คือการที่โดนกด dislike ทุกคลิปอะฮะ หรือว่าถ้าจริงๆแล้วมันโดนแค่ไม่กี่คลิปอะ เราจะเดินต่อไม่ได้เลยอะ แค่มีเสียงข้างน้อยมากด dislike ก็คนใน คนที่ชอบเรามีตั้งเยอะ แค่ dislike แค่คนเดียว หรือว่า dislike เป็น10 แต่ว่าเรายังสนุกกับการทำงานอะ เพราะว่ายังไงอะ การ dislike มันคืออะไร มันคือการที่ทำให้เรารู้ว่า อ๋อ อันนี้คนไม่ชอบนะ เออ เราจะได้ปรับปรุงตัวในรอบต่อไป แต่คือคนสมัยนี้เริ่มไม่คิดแล้ว ปุ่ม dislike มีไว้ทำไม ก็มีไว้แสดงว่าเรายังไม่ชอบบางส่วนยังไงล่ะ คือมันตลกตรงที่ว่าแบบ เขาทำมาเพื่อให้ creator อย่างพวกเราพัฒนาตัวเองถูกไหมว่าอ่ะชอบไม่ชอบ ก็ไม่รู้ว่าถ้าคลิปนี้ปล่อยไปไม่ dislike เนี่ยก็ไม่สงสัยแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรเพราะเราตั้งใจอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าไงอ่ะมี dislike โอเคเรารู้อ่ะเขาดูจริงๆ ไม่ใช่แบบว่าเปิดผ่านๆแล้วก็แบบโอ้นั่งคิดนั่นนี่นู่น เพราะอย่างที่บอกฮะ การช่วยเหลือคนเราก็ช่วยได้แต่บางทีเราก็ต้องดูได้ว่า เราอ่ะไหวหรือเปล่า <laughs> อย่างไปช่วยคนบางคนอย่างเงี้ยต้องดูได้ว่าจากที่เราช่วยไปเขาให้อะไรเราหรือเปล่าไม่ให้แบบว่าให้ผลประโยชน์นะฮะ แบบว่าการช่วยคนอ่ะมันคือการที่เราช่วยใช่ไหมเราจะช่วยจากใจจริง ซึ่งเราหวังว่าเราจะได้รับผลตอบแทนหรือว่าเราจะเห็นเขามีความสุขถูกไหมแต่ว่าการที่เขามีความสุขอ่ะ เขามีความสุขแล้วอ่ะ ต้องดูเขาด้วยนะว่าเขาอ่ะเติบโตต่อได้หรือเปล่า เพราะอย่างการให้อะฮะการให้มันก็ดีเนาะมันคือการแบ่งปันสังคมเขาบอกแล้วมันคือการให้ สังคมสมัยนี้คือสอนให้คนให้ฮะแต่ว่าไม่ได้สอนให้คนรับแบบถูกต้องแล้วก็เท่าเทียมด้วยถูกไหม การเท่าเทียมที่เขาคิดอ่ะคือคิดแบบว่าเอ้ยฉันต้องได้ตรงนั้นเลยฉันช่วยเธอตั้งเยอะนะทำไมเธอทำอย่างนี้ แล้วก็เอาบุญคุณมาอ้างกันนั่นนี่นู่น คือเอาเข้าจริงแล้วฮะการช่วยเหลือ มันเป็น สำหรับเนียนะมันคือได้แค่ครั้งเดียวแค่เขาเดือดร้อนอ่ะ เพราะยังไงอ่ะพอมันหมดแล้วอะฮะ ถ้าเราช่วยเหลือคนเป็นนะเราจะสุขที่ใจแล้วอ่ะเราจะไม่ยึดถือเป็นคุณอะไรแล้วถ้าเขาตอบแทนถือเป็นกำไรแล้วฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า เอาเข้าจริงอ่ะถ้าอยู่สายพลังงานถูกไหมการเราได้ให้หรือการที่เราช่วยอ่ะมันคือการ แบ่งความรักแล้วซึ่งความรักอ่ะเขาตอบแทนในนี้ เจ็บว่ะ <laughs> ตอบแทนในใจฮะนี่ตีหน้าอกตัวเองให้ด้วย แน่นแน่น ตอบแทนในใจ ตอบแทนด้วยความสุขอยู่แล้วอ่ะ เพราะว่าไงอ่ะการให้คือความรักฮะเรารักเขาไงเราเป็นห่วงเขาเราถึงให้ บางทีเราให้คำแนะนำเขาไม่ทำตามเราก็เฉยๆแล้ว เพราะว่าเราก็ได้ช่วยไปส่วนหนึ่งแล้วฮะ นั่นก็ถือว่าการให้แล้วแต่ว่าถ้าเราให้ไปแล้วเขาไม่ได้พัฒนาตัวเอง เขาจะต้อง <laughs> โดนเราทิ้งกลางทางเหมือนกันเพราะว่ายังไงตัวเราอ่ะมันก็สำคัญอยู่แล้วอ่ะ เราเอาความทุกข์ของคนอื่นมาใส่ตัวเรามันก็ไม่ใช่เรื่องถูกไหม <coughs> อย่างตอนนี้เหมือนกันที่เราเป็นวีอ่ะ <laughs> มันก็ต้องมีคนเห็นด้วยกับเราส่วนหนึ่งแหละแล้วก็มีคนไม่เห็นด้วยกับเราส่วนหนึ่งถูกไหม แล้วถ้าแบบมีลูกหาบเรามาปกป้องเราอ่ะเราก็จะเฉยๆอ่ะเราก็จะแบบ ไปทำเขาทำไมปล่อยเขาไป มันสิทธิ์ของเขาอ่ะ เพราะยังไงอ่ะเราเชื่อเถอะว่ามันมีอยู่แล้วแฟนคลับที่มันติดลูกหาบมากเกินไปหรือว่าเอ้ย <laughs> ไม่ให้แฟนไม่ได้แฟนคลับดิ วีที่ต้องมีลูกหาบเพื่อป้องกันอะทั้งที่เขาอะ พอมองแล้วมันไม่ควรจะมีลูกหาบด้วยซ้ำอะแต่เราจะไม่ตอบโต้ตัดสินนะมันเป็นส่วนของจิตวิญญาณอะ เพราะอย่างที่บอกมันสิทธิ์ของเขาอะเขาจะชอบใครก็ได้แต่ว่า พอมองเข้าจริงแล้วอะ คือเหมือน ถ้ามองทางโลกอะนะ บางอย่างมันก็แบบมันก็ผิดแหละแต่ว่าเฉยๆอะ <coughs> แต่มองในทางเรามันคือทางเลือกเขาอะเพราะไงอะ ทางเลือกที่เขาเจอมันก็จะพาไปอีกทางหนึ่งอยู่ดีอะแต่ว่าเขาทำตัวงี้อนาคตเขาจะไปเจออีกแบบหนึ่งอยู่ดีซึ่งเราไม่ต้องไปสาปแช่งหรือว่าเราไม่ต้องไป ลงโทษเขาในทางโลกหรอก เพราะยังไงอะมันคือทางเลือกของเขาอะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคุณจักรวาลเขาจะพาไปตามที่เราเลือกอยู่แล้ว การที่ดูดวงก็เป็นส่วนหนึ่งในการ guideline ในการที่จะเลือกโลกคู่ขนานในแบบนึงอะฮะ เพราะยังไงมันเปลี่ยนได้อยู่แล้ว อย่างที่บอกอะเราช่วยเหลือคนเราก็ต้องดูได้ว่าเราอะมีพอหรือยัง เพราะเหมือนว่าการช่วยเหลือมันก็ดีอยู่แล้วทั้งผู้รับทั้งผู้ให้ แต่ว่าถ้าเป็นผู้ให้ที่ไม่ได้ให้ปัญญากับตัวเองด้วยก็จะจมไปกับคนที่ช่วยเหลือ เพราะว่าการช่วยเหลือมัน เป็นสิ่งที่เราต้องช่วยตัวเองด้วยคือช่วยให้ปัญญากับตัวเอง การเป็นผู้ให้ไม่ใช่แค่ให้อย่างเดียวอะฮะต้องให้ปัญญาตัวเองด้วย เพราะอย่างเราอ่ะเราก็เป็นคนที่ช่วยเหลือผู้คนมาเยอะแล้วก็แบบสุดท้ายก็นั่นแหละแต่ก็เฉยๆอ่ะมันคือการที่จะทำให้เราได้รู้อ่ะ เพราะว่า บางทีเขาให้เรามาอยู่คนเดียวเพื่ออะไรเพื่อให้เข้าหาตัวเองให้ดูแลตัวเองมั่งเพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะเนี่ยจะเป็นพวกที่ว่า ทุกข์ร้อนกับทุกคนอ่ะ เฮ้ยมาเดี๋ยวช่วยเอ้ยเอ้ยลำบากให้มาเดี๋ยวบอกเดี๋ยวปลอบให้นั่นนี่นู่นให้ สุดท้ายคนที่เราเคยดูแลเขาเขาเจอจุดที่เขาไม่ชอบเราเขาก็ทิ้งเราปกติแหละ <laughs> เพราะโลกเนี่ยมันเป็นสองภาวะเนาะอย่างที่เคยบอกไปอ่ะ คนที่บอกว่าจะเปลี่ยนแปลงโลกหรือว่าจะอะไรเกี่ยวกับโลกอ่ะจริงๆแล้วอ่ะคำว่าเปลี่ยนแปลงโลกอ่ะมันไม่ให้เปลี่ยนแปลงโลกภายนอกนะ มันคือเปลี่ยนในใจเรามากกว่า ให้เรามองโลกเป็นอย่างธรรมชาติอะฮะธรรมชาติของเขาคือการเปลี่ยนแปลงโลกอ่ะ มันไม่ใช่ว่าทุกสิ่งมันจะฟิกตลอดเวลา ถ้าทุกสิ่งมันเหมือนเดิมอ่ะนั่นไดโนเสาร์ก็ไม่ต้องตายดิ หรือว่าบางอย่างมันต้องมีเหตุให้พังอ่ะอย่างพวกสถาปัตยกรรมโลกอะไรมันเปลี่ยนตลอดเวลาถูกไหม ธรรมชาติก็เปลี่ยนตลอดเวลา มันไม่ใช่ว่าจะอยู่เหมือนเดิมถูกไหม อย่างภูเขา มันก็มีภูเขาสูงสูงในโลกตลอดไปก็คือเขาก็โตขึ้นทุกวัน แต่นั่นคือการที่เขาโตขึ้นไงเขาไม่ได้แบบว่าเป็นภูเขาที่อยู่นิ่งๆอ่ะถูกไหม ทุกอย่างแหละฮะธรรมชาติเปลี่ยนแปลงทุกคนเปลี่ยนแปลง เราก็เปลี่ยนแปลง <coughs> ไม่ใช่ว่าเราอ่ะจะเหมือนเดิมตลอดถูกไหม เราก็แค่เป็นสิ่งหนึ่งในกลไกของธรรมชาติที่ว่าให้ เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับดาวดวงนี้ เพราะดาวดวงนี้มันเป็นดาวที่สวยมากแล้วก็สนุกมากด้วยเขามีสองด้านให้เราเรียนรู้ แล้วพอ เราเจอด้านที่เราไม่ชอบเราก็แค่เรียนรู้ว่าอ๋ออันนี้เราไม่ชอบนะเราก็แค่เดินออกจากเขามา <laughs> ไม่ใช่ว่าทำให้คนส่วนมากมาเห็นด้วยกับเรานะฮะ เพราะอย่างเนี้ยก็ทำคลิปแนวนี้เพราะว่าไม่อยากจะแบบเหมือนคนทั่วไป <coughs> เพราะทุกคนทำวีอ่ะทุกคนมีเป้าหมายอาจจะคล้ายๆกันตรงที่ว่าอยากเป็นคนดังอยากได้รายได้นั่นนี่นู่นแต่ของเราก็ทำไปเรื่อยๆฮะ จนกว่าจะเจอจุดที่ลงตัว เราก็ไม่รู้ดิอาจจะมีคนเกลียดจน10คนก็ได้อันนี้อาจจะดูถูกพูดอยู่ก็ได้ แต่เฉยๆอ่ะเพราะยังไงอ่ะการที่เขาพูดไปอ่ะ เขาก็มาลืมเราไม่ได้หรอก <laughs> เพราะอย่างที่บอกอ่ะบางทีถ้าเราไม่รับพลังงานพวกนั้นอ่ะ ใครทำอะไรเราได้อ่ะ เขาก็แค่อวดๆในตัวเขาเขาก็โอ้นั่นนี่นู่น ยิ่งเกลียดมากยิ่งได้ดีมากขึ้นน่ะ <laughs> อะไรประมาณนั้นเลยเนี่ย <coughs> เพราะคุณจักรวาลเป็นอย่างนั้นนะฮะเขาชอบแบบให้เราเกลียดบางสิ่งเพื่อให้เราเจอ สิ่งนั้นเรื่อยๆอ่ะเพราะอย่างที่เคยเล่าไปอ่ะบางคน เกลียดบางสิ่งก็เจอ ทุกวันอะไรเงี้ย แล้วสุดท้ายเขาจะนึกออกเองว่าอ๋อบนโลกนี้มันก็ปกติ ไม่ใช่ว่า เราไม่ทำตอนนี้ไม่ใช่ว่าอนาคตเราจะไม่ทำ เพราะอย่างเราก็เจอมาเยอะแล้ว <laughs> อย่างที่บอกกฎจักรวาลคือกฎการเป็นหนึ่งเดียวกันคือเราว่าคนอื่นเขาก็ว่าตัวเราด้วย พูดได้ง่ายก็คือในอนาคตอ่ะเขาก็เจอคนที่มาทำแบบนี้กับเขาเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นเราก็ได้เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ผูกรหัสกรรมกับเขาไว้ถูกไหม ถ้าเราผูกรหัสกรรมกับเขาอ่ะ <laughs> เราก็ต้องเจอคนแบบเขาทุกวันแต่ว่าถ้าเราแบบไม่ได้ผูกรหัสกรรมนี้ไว้อ่ะเขาได้ไปเจอคนอื่นลงโทษแทนนะ พูดง่ายๆคือกรรมคือการกระทำอ่ะ ถ้าเราไม่ปล่อยวางหรือไม่เข้าใจให้ตัวเราอ่ะมันก็จะอยู่ตรงนั้นแหละมันอยู่ที่เราเนี่ยแหละ ก็นั่นแหละ เพราะอย่างที่บอกอ่ะการที่เข้าหาตัวเองมากขึ้นนะฮะเราจะเข้าใจแล้วว่าเราอ่ะ ชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วพลังงานเราเป็นยังไงเราจะรู้ การที่เรายอมอยู่สันโดษอ่ะ <laughs> ไม่ใช่เรื่องแย่นะ มันทำให้เข้าถึงตัวเองมากขึ้นทำให้อะไรมากขึ้นบางทีต้องยอมแตกต่างนะฮะเพื่อให้เห็นมุมมองมุมกว้างขึ้น เพราะว่าถ้าเรากลับมามองจริงๆแล้วอ่ะบางอย่างมันไม่ให้ทุกข์เลย เราทุกข์เพราะอะไรเพราะกฎสังคมอ่ะบอกว่าเราต้องทุกข์ เพราะบางเรื่องอ่ะมันเป็นเรื่องที่สังคม มันไม่ยอมรับอะ ในแบบที่เขาควรจะเป็นอย่างเราอย่างเงี้ยเรารู้เลยว่าเรามาทางสายนี้ก็คือเป็น partner กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว เราไม่ต้องไปมูขออะไรอะ <laughs> เราแค่สร้างมันขึ้นมาเองน่ะ chill ฮะ chill นั่นแหละเพราะว่าการที่พอสร้างขึ้นมาเองได้เราไม่ต้องเป็นมูเพราะว่าการมูอ่ะมันไม่ใช่การที่ เราใช้บารมีตัวเองถูกไหมคือการไปยืมคนอื่นมาใช้ ซึ่งการยืมคนอื่นนะเราก็ต้องคืนถูกไหม แต่ว่าการคืนหรือการอะไรพวกนั้นนะมันไม่ดีอยู่แล้ว เพราะว่าถ้า เอาจริงๆอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะเขา อยู่มิติที่สูงกว่าเขามีความรักมากกว่าเราแต่ถ้าพวกแบบมาแฝงอ่ะเหมือนของคนไทยอย่างเงี้ย ที่มีทรงเจ้าเข้าผีอะไรพวกนั้นอันนั้นไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนั้นเป็นอย่างอื่นมาแฝง ซึ่งอย่างที่บอกอ่ะพอเราอยู่กับเขามานานเรารู้เลยว่าเขามีเมตตามากกว่าที่เราคิดไปเยอะเลย เขาคอย guideline ทุกวันอ่ะอย่างเนี้ยเจอเรื่องนางฟ้าทุกวันก็ประมาณนั้นแหละ เพราะอย่างที่บอกฮะกลับเข้าหาตัวเองมาแคร์ตัวเองมากกว่า อย่าไป แคร์ใครที่ว่า คนรอบตัวเราแคร์คนรอบตัวได้แต่ว่าถ้าแคร์ตัวเองอ่ะเราจะรักทุกสิ่งที่ เราเจอเราจะไม่เกลียดใครเลย เพราะว่าถ้าคุณยังเกลียดข้างนอก <laughs> คุณก็ยังแบบ นั่นแหละไม่รักตัวเอง 100% เพราะว่าการปากที่บอกว่ารักตัวเองอ่ะมันบอกได้เว้ยว่าเรารักตัวเองแต่ว่าทำหรือเปล่า เพราะว่าถ้าทำอ่ะเราจะไม่เกลียดโลกภายนอกหรือโลกภายในที่มันสะท้อนให้เราเห็นเลยเว้ย แต่ถ้าเรายังเกลียดอ่ะคนที่มาว่าเราหรือคนที่มาดูถูกเราหรือว่าคนที่แบบไอ้นี่เราอ่ะ เพราะว่าอย่างอ่ะเราต้องขอบคุณนะคนที่มาเกลียดเราอ่ะก็คือการรักศัตรูของเราอะฮะมันคือการรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว การยอมรับอ่ะเพราะว่า บางทีเราอาจจะเคยทำไม่ดีเขาในชาติที่แล้วมามันก็เลยเหมือนมีรหัสกรรมอยู่ด้วยกันเขาก็เลยมาสะท้อนให้เราเห็น แต่ก็พอแบบถ้ารักเขาอ่ะเราก็ <laughs> เราจะเห็นความน่ารักของเขาเว้ยความที่แบบเขาพยายามเกลียดเราเพื่อ พยายามใส่ร้ายเราเพื่อแบบเสียเวลาพลังงานอ่ะ เพื่อให้เขาอ่ะ มีพวกมากขึ้น แล้วพอถึงจุดสุดท้ายอ่ะ พอคนที่เห็นด้วยกับเขาเห็นความจริงเขาไปกับเขาปุ๊บ นั่นแหละ เพราะยังไงโลกเนี้ยฮะ ไม่มีมิตรแท้ 100% หรือว่าไม่มีศัตรู 100% หรอกนะ ทุกคนบนโลกอ่ะมัน ยังไงเดี๋ยวมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ เพราะว่า พวกเราล้วนใช้ชีวิตอยู่การเปลี่ยนแปลงอะฮะ ไม่ใช่ว่ารวยเป็น10 ล้านแล้ววันพรุ่งนี้จะล้มละลาย ไม่ได้ไม่ใช่ เพราะอย่างที่บอกคนในประเทศนี้ยิ่งรวยยิ่งต้องหามากขึ้น ก็คือพวกเราทุกคนไม่ได้พอใจกับสิ่งที่เรามีอะฮะ อย่างตอนนี้เนี่ยก็พอใจนะช่องนี้ก็เรื่อยๆอะ <laughs> เราก็เรื่อยๆเหมือนกันเราก็พอใจในสิ่งที่เราเจอทุกวัน เพราะอย่างวันนี้ก็มีความสุขกับการที่ได้เจอ เราไม่ให้แบบว่า เราเจอพวกอะไรแปลกๆแล้วเราจะกลัวแล้วอะเพราะว่าพออยู่กับเขาด้วยความเข้าใจมันก็ไม่ได้แปลกนี่หว่ามันก็เป็นเรื่องปกติเลย การที่เราพร้อมจะช่วยเหลือผู้คนหรือว่าการที่เราพร้อมให้พวกเขาอะ มันก็ดีแหละฮะแต่ว่า อย่างที่บอกอะต้องเลือกด้วยนะ เพราะว่าถึงเวลาสุดท้ายแล้วคนที่เราช่วยเขาไม่ได้ไว้ใจเราหรือว่าเขาอะ พอช่วยมากๆแล้วเขา สบายสบายใช่ไหมเขาสบายเสร็จเขาถีบหัวส่งเราก็ <laughs> โอเคเราก็อย่าไปโกรธเขาเราก็ขอบคุณเขาขอบคุณนะที่ทำให้เห็นว่าโลกนี้มีคนแบบนี้ด้วยขอบคุณนะที่ทำให้ได้เจออะไรแบบนี้ด้วยประมาณนั้น เพราะยังไงอะทุกอย่างที่จบบริบูรณ์คือตัวเราอะถึงว่าจะมีคนว่าเราว่า เฮ้ยคุณใจแคบหรือเปล่าทำไมคุณไม่ช่วยเหลือผู้คน เพราะอย่างที่หลังๆอะเข้าสายเนี่ยฮะเรารับรู้เรื่องพลังงานลบของคนอื่นอะหรือคือเรื่องผิดพลาดของที่คนอื่นเคยได้เจอมา เราจะแบบมีปฏิกิริยาแบบเนี้ย เพราะว่ามันเป็น past tense อะ past tense แกทำอะไรได้อะ <laughs> พอมันเป็น past tense แล้วมันเคยผ่านมาแล้วอย่างเราก็ไม่ได้ว่าเราบริสุทธิ์ 100% นะเราก็มีเรื่องนะเราก็ผ่านเรื่องนั้นมาแล้วอะ <laughs> เราก็รักในตัวเราก็รักในแบบที่เราเป็นอะ เพราะยังไงมันก็คือเราอะเราก็คือเรา จะให้แบบไปเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำตัวเหมือนคนอื่นก็ไม่ได้อะมันก็คือเราอะ <laughs> เพราะอย่างตอนนี้เนี่ยก็เจอหลายๆอย่างที่แบบว่า สังคมเขาก็ นั่นแหละ พอตามสังคมมากบางทีเราก็ต้องการอะไรจากสังคมใช่ไหมแต่เราเรียกร้องไม่ได้ไง แต่พอแบบ มีการเรียกร้องมากขึ้นอ่ะเราอยากได้มากขึ้นสุดท้ายสิ่งที่เราอยากได้มันก็หนีไปง่ายๆเลย <laughs> เพราะอย่างที่บอกอะฮะเอาใจใส่ได้แต่อย่าไปใส่ทุกเรื่อง แค่ทำความเข้าใจแล้วก็ความรู้ว่าตรงนี้เขามาสอนอะไรเราโอเคเราเข้าใจละ แล้วก็ขอบคุณเขาแล้วเขาก็จะไม่มา <laughs> บางครั้งบางคนนี่คือแบบเจอเรื่องแย่ๆอยู่นั่นแหละไม่เคยจบสักทีเพราะว่าเราไม่ได้ขอบคุณไงเราแค่ว่าใช้เวลารักษา เพราะอย่างที่เคยพูดไปในคลิปนึงอะว่าเราอะทุกคนล้วนไม่ได้เคยดึงดาบออกจากตัวเองไงแล้วรักษามัน ก็คือเราใช้เวลาเพื่อแบบ ในการอยู่นิ่งๆแล้วก็รอให้แผลมันหายแต่ที่จริงอะแผลทำความเข้าใจและรักษามันดึงดาบออกมา ดึงดาบที่ปักตัวเราก็คือเรื่องเจ็บๆที่เราเนี่ยมานั่งทำความเข้าใจว่าทำไมตอนนั้นเราทำอย่างนั้นอ๋อ พอเราเข้าใจแล้วอ่ะมันก็จะชิวๆ เราก็จะเหมือน กับคนที่ชิวๆแล้วเพราะว่าอย่างที่พูดในคลิปทางสายกลางอะเนาะ เพราะว่าถ้าเราเข้าใจเราจะอยู่ทางสายกลางก็คือเราจะเข้าใจแล้วว่าอันนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าให้เราสอนแต่ใจอ่ะแก้เรื่องได้นะ ไม่ใช่ว่า <laughs> ไม่แก้เรื่องหรืออะไรอย่างนั้นอ่ะ การที่อยู่สายกลางไม่ให้ปล่อยวางนะฮะมันคือการที่เราแก้ไขได้แต่ว่าใจเราไม่ไปกับเรื่องไหน อย่างเช่นบางคนมาเล่าเรื่องด้วยความตกใจเงี้ยเราก็ เฉยๆอ่ะ เพราะไงอ่ะการที่เขาตกใจอ่ะเขาไม่ได้ใช้สติปัญญาในการ ดูหรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น <laughs> เขาจะเอาแบบให้เราตกใจตามเพื่อให้เราช่วยเหลือเขาอะไรอย่างงี้อย่างนั้นอย่างนี้อ่ะ ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวตั้งหัวข้อว่าการช่วยเหลือแล้วกัน <laughs> มันก็ตลกดีนะว่าบางเรื่องที่เราเจอมาแล้วก็แบบ นั่งขำ <laughs> อารมณ์เหมือนว่า ไม่ค่อยแคร์สังคมเท่าไหร่หรืออะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าเข้าจริงแล้วอะ อย่างที่บอกสังคมแคร์ได้ไม่แคร์ได้ฮะแต่ว่าถ้าเรารักตัวเองอะมากกว่าหรือว่าเราทำความเข้าใจตัวเองมากกว่า เราจะเปลี่ยนโลกได้แต่ไม่ให้โลกที่อยู่ภายนอกนะโลกที่อยู่ภายใน เพราะยังไงอะทุกอย่างอย่างที่เคยบอกไว้แหละมันก็คือเกี่ยวกับภายในทั้งนั้นอะ ไม่มีภายนอกเลย ไอ้บางอย่างที่เราเจอก็คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เราเรียนไม่ผ่านเมื่อชาติที่แล้วอะเราอยากจะมาเรียนอีกรอบนึงไง เราอยากแก้ไขมันว่าเอ้ยเราทำได้ดีมากกว่านี้อย่างที่บอกอะฮะ ชีวิตเรามันวนอยู่แค่นี้แหละวนอยู่แค่การ ยังไงนะวนอยู่แค่การแบบ เรียนผูกเรียนแก้ เจอเรื่องใหม่มาก็แก้เรื่องเก่าไปเรื่องใหม่ก็มา แต่ว่าอย่างที่บอกอะความสุขก็มาทำให้เรารู้ว่าโอ้เนี่ยเป็นรางวัลที่ว่าเราเคยแก้เรื่องยากๆนะความทุกข์มาเพื่อให้เราเติบโตขึ้นประมาณนั้นทุกคนก็ต้องนั่นแหละฮะต้อง <laughs> กำลังใจตัวเองฮะไม่อยากให้กำลังใจว่าสู้ๆไงเพราะว่าคำว่าสู้อะไม่ดีแล้ว เราต้องสู้ตลอดเลยก็ไม่ใช่ถูกไหม มันคือการที่เราจะต้องแบบ เข้าใจพลังงานนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกัน ก็พยายามทำในแบบของตัวเองให้เต็มที่ที่สุดนะฮะ ไว้เจอกัน คลิปหน้าแล้วกันอาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือเปล่าไม่รู้ถ้ามีเรื่องก็เดี๋ยวอาจจะมาพูดทีนึง เจอกันครับ บ๊ายบาย